เอ่อหลังจากผมได้ผ่านคอร์ส Money Magnet นะครับ ผมก็ได้มี connection ได้เจอกับเอ่ออาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านของการตลาดนะครับ คือแบงค์นะครับเอ่อท่านก็ชักชวนมาที่มาสเตอร์วีก็บอกว่าไปไปเลย ไปไหนครับ ไปเมืองจีนฮะ ไปกวางโจวกวางเจานี่แหละครับ ก็ไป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 เปิดไปเปิดโลกทัศน์ไปหาโอกาสทางธุรกิจกันก็ เอาสิ อาจารย์อาจารย์บอกไปไป นี่ผมผมผมว่าเอ้ยผม mindset ใหม่แล้วเนี่ยมันต้องเปิดออกไปไม่ใช่แบบนั่งทำรายการโทรทัศน์อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะฮะก็ไป บินกรุงเทพมากวางเจาก็โอเคไปดูตลาด มีตลาดเสื้อผ้า ตลาดของเล่น ตลาดเครื่องประดับ ตลาดเฟอร์นิเจอร์ ตลาดสุขภัณฑ์ ไปตามหา สายฉีดก้นก็ไม่มีนะฮะ ถามว่า เอ๊ะมันมัน มันได้อะไรไหม ผมว่ามัน นิดเดียวอีกนิดเดียว ผมขอเวลานิดเดียว แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ตาม เมื่อเมื่อทุกคนผ่าน Money Magnet เนี่ย อย่างน้อยที่สุดได้ connection ได้อยู่ในอยู่ในกลุ่มคนที่มีความต้องการ มี vision มีความคิดคล้ายๆกันว่า เราต้องการที่จะให้เรา มีความสุข มาก ๆ กับการทำงานกับการใช้ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขมาก ๆ แล้วก็อยู่ด้วยความมั่งคั่ง สุขภาพดี สุขภาพจิตดี ทุกอย่างมันโอเคมาก ถึงแม้ว่าการไป กวางโจวครั้งนี้อาจจะก็ไปจริงซื้อจริง ประสบการณ์จริง แต่ถามว่าได้อะไรไหมอย่างน้อยได้ประสบการณ์ แล้วก็ต้องขอบคุณ Money Magnet Course นะครับ โดย Master V ครับ มาเรียนกันนะครับ